คุณผู้ชมครับจนถึงเวลานี้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับวัดพระบาทน้ำพุและการเปิดมูลนิธิเพื่อรับบริจาคนั้นยังคงคลุมเครืออยู่นะฮะว่าจะมีทิศทางเป็นอย่างไรแต่ที่ชัดเจนแน่ๆแล้วในเวลานี้ก็คือตัวของหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุนั้นตัดสินใจลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสแล้วนะครับเพื่อที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจสอบนั้นได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายด้วยนะครับส่วนปมต่างๆที่หลายคนได้ตั้งข้อสงสัยเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรเงินไปถึงหรือไม่รวมไปถึงการถือครองที่ดินของวัดครับเรื่องนี้คาดว่าจะมีความกระจ่างภายใน10วันหลังจากได้มีการลงตรวจสอบพื้นที่แล้วครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นายสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับลงพื้นที่ไปที่วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีไปถึงไม่ได้ไปพบกับพระราชวิสุทธิประชานาถหรือว่าหลวงพ่ออลงกตนะครับแต่ว่าตรงเข้าไปเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาหารือหลังสังคมตั้งคำถามเงินบริจาคและที่ดินซึ่งมีชื่อของบุคคลอื่นครอบครองเอาไว้ครับ นอกจากนี้ก็ยังได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับมีการตรวจสอบว่ามูลนิธินั้นมีความเกี่ยวข้องกับวัดอย่างไรและมีการเปิดใช้เงินบริจาคถูกต้องหรือไม่พร้อมกับตั้งข้อสังเกตการตั้งมูลนิธิแทนการเปิดให้บริจาคเงินเข้าวัดโดยตรงถือว่าเป็นการหลบเลี่ยงหรือไม่รวมไปถึงให้ตรวจสอบการถือครองที่ดินของวัดด้วยนะครับที่ใช้ชื่อบุคคลอื่นครอบครองว่าทำไมถึงไม่ใช่ชื่อของมูลนิธิของวัดตั้งแต่ต้น รวมไปถึงการใช้เงินของมูลนิธิและของวัดไปสร้างสนามฟุตบอลและอาคารอื่นๆสมเหตุสมผลด้วยหรือไม่โดยประเด็นทั้งหมดนะครับก็คาดว่าจะใช้เวลาตรวจสอบแล้วเสร็จภายใน10วันโดยส่วนตัวเองก็ยังมองว่าการใช้มูลนิธิเป็นตัวกลางทำให้การตรวจสอบนั้นมีความซับซ้อนขึ้นและถือเป็นบทเรียนสำคัญที่ต้องนำไปปรับปรุงกฎเกณฑ์ครับ
ทำไมต้องเป็นมูลนิธิทำไมไม่บริจาควัดโดยตรง อันนี้ก็คงจะเป็นเทคนิคการใช้เงินผ่านมูลนิธิ ซึ่งการตรวจสอบเนี่ยสำนักพุทธศาสนาก็ไปตรวจสอบไม่ได้เพราะมูลนิธิเป็นเรื่องของ ทางอำเภอต้องไปติดตามแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่ามูลนิธิเขามีผู้ตรวจสอบเขาอยู่เขาก็มาแค่รายงานค่ารายรับรายจ่าย ซึ่งตรงนี้ต้องกำชับทางอำเภอกับทางผู้ว่าว่าไปตรวจสอบตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่รับเงินบริจาคเลยว่าใช้ อะไรเป็นสาเหตุที่จูงใจให้ประชาชนมาบริจาค ใช้ชื่อหลวงพ่อไหมใช้ชื่อวัดไหม
ก่อนที่ในช่วงค่ำนะครับหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจะเปิดใจกับสื่อมวลชนกรณีลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดอย่างเป็นทางการหลังจากมีคำสั่งอนุญาตจากเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งขณะนี้หลวงพ่ออลงกตมีฐานะเป็นพระลูกวัดพระบาทน้ำพุและต้องย้ายออกจากกุฏิเดิมเพื่อให้เจ้าอาวาสรูปใหม่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนครับ ส่วนสาเหตุการลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดนั้นหลวงพ่ออลงกตกล่าวว่าเนื่องจากต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาหากยังอยู่ในตำแหน่งก็เกรงว่าจะทำให้การทำงานในด้านต่างๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะไม่สะดวกนะครับจึงเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาทำการตรวจสอบในทุกๆด้านหากตรวจสอบแล้วพบการบกพร่องทางวัดก็ยินดีที่จะแก้ไขพร้อมกับย้ำว่าหลังจากนี้ทุกอย่างน่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนื่องจากวัดเองก็มีการเก็บข้อมูลการทำบุญเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบและขอให้เห็นใจและเข้าใจหลวงพ่อด้วยว่าหลวงพ่อเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งครับ
คืออยากให้ทุกภาคส่วน มีการขับเคลื่อนเรื่องการตรวจสอบ การดูแล และก็การให้ข้อแนะนำต่างๆเพราะว่าวัดเราเนี่ยมีมูลนิธิหลายมูลนิธิ เพราะฉะนั้นเนี่ย เท่าที่ทราบก็คือ ก็จะเริ่มมีการตรวจสอบกันอย่างละเอียดเรียกว่าลงพื้นที่กัน ทุกมูลนิธินะ อันนี้คือเหตุผลนะที่หลวงพ่อ ก็ขอ ลาออกนะจากตำแหน่งเจ้าวาดเพื่อให้ทุกคนเนี่ย สบายใจและสะดวกใจ นะที่จะเข้ามาตรวจสอบ
มาดูการชี้แจงค่าใช้จ่ายภายในวัดกันสักนิดหนึ่งนะครับหลวงพ่ออลงกตก็ระบุนะฮะว่ามีทั้งการดูแลผู้ป่วยผู้ยากไร้ผู้สูงอายุคนพิการอยู่ในวัดนะครับคุณผู้ชมราว 2,000 คนด้วยกันนะครับมีค่าใช้จ่ายวันละประมาณ 200,000 บาทแต่ว่าหลังจากมีข่าวเกิดขึ้นก็ส่งผลให้ไม่มีปัจจัยมาหมุนเวียนภายในวัดซึ่งหลังจากนี้แหละครับก็คงต้องหาทางดูแลด้วยวิธีอื่นและยืนยันนะครับว่าจะไม่ไปไหนจะไม่ทิ้งทุกคนที่อยู่ในวัดแน่นอนครับ ขณะที่วันนี้นะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานที่ดูแลผู้ป่วยวัดพระบาทน้ำพุนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบการจัดหายารักษาอย่างรอบด้านและยังมีการตรวจสอบข่าวลือกรณีมีภรรยาให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีรายงานนะครับผลภายใน3วันรวมไปถึงกรณีวุฒิการศึกษาที่ถูกตั้งข้อสงสัยหากพิสูจน์ได้ว่าเป็นเอกสารปลอมจะเข้าข่ายความผิดอาญาในทันทีและหากหลวงพ่ออลงกตกระทำผิดจริงนะครับมหาเถรสมาคมจะดำเนินการทางสงฆ์อย่างเด็ดขาดและหากผิดกฎหมายบ้านเมืองก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการคดีอาญาเช่นเดียวกันครับ คุณผู้ชมครับ วัดพระบาทน้ำพุมีหลากหลายโครงการนะครับที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยผู้ยากไร้หนึ่งในโครงการที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับก็คือโครงการในการดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมข่าวไทย PBS นะครับก็ลงพื้นที่ไปที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับลงไปดูสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ป่วยโรคเอดส์ที่นั่นนะครับซึ่งก็พบว่าตอนนี้เหลือผู้ป่วยอยู่ที่จำนวน125คนครับ คุณผู้ชมครับปัจจุบันวัดพระบาทน้ำพุดูแลผู้ป่วยรวมกว่า125คนด้วยกันอย่างที่บอกนะครับแบ่งออกเป็น2กลุ่มก็คือผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นอนติดเตียงอยู่ที่จำนวน65คน และผู้ป่วยที่แข็งแรงพอจะช่วยเหลือตัวเองได้ประมาณ60คนกลุ่มหลังนี้นะครับพักอยู่ในบ้านพักแยกออกมาสามารถช่วยงานวัดหรือทำกิจกรรมเบาๆได้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็ทำให้มีผู้ป่วยรายใหม่เข้ามาแล้ว16คนด้วยกันนะครับส่วนผู้ป่วยเสียชีวิตก็มีเหมือนกันนะครับอยู่ที่7คนวัดก็เลยทำหน้าที่เหมือนสะพานเชื่อมให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการรักษาตามนัดหมายของแพทย์ครับส่วนการรับผู้ป่วยเข้ามาใหม่มีเงื่อนไขว่าเตียงนั้นต้องว่างแล้วก็มีเอกสารพร้อมแต่กรณีที่ผู้ป่วยมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทางวัดไม่สามารถรับไว้ได้นะครับบางคนที่อยู่ที่นี่มานาน 10-20 ปีจนแข็งแรงมีอาการดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้กลับบ้านเพราะญาติไม่มารับนะครับวัดพระบาทน้ำพุจึงไม่ใช่เพียงสถานที่ทางศาสนาแต่ว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายของผู้ป่วยเอดส์ที่สังคมส่วนใหญ่ยังไม่อ้าแขนยอมรับนะครับ ทีมข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ของวัดพระบาทน้ำพุครับแต่เว็บไซต์ไม่สามารถใช้งานได้แล้วขณะที่ข้อมูลจากวิกิพีเดียครับระบุว่าที่นี่รับรักษาและพักฟื้นผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยโรคเอดส์ตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อปี 2535 ครับและก็ดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันผู้ริเริ่มโครงการก็คือหลวงพ่ออลงกตนั่นเองนะครับการดำเนินการเกี่ยวกับโรคเอดส์ก็มี2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือการรับดูแลรักษาผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยโรคเอดส์ทั่วไปจากทั่วประเทศนะครับส่วนที่2ก็คือการรับอุปการะเด็กกำพร้าที่ได้รับผลกระทบจากโรคเอดส์จากบิดามารดาและในแต่ละเดือนวัดจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ4ล้านบาทด้วยกันแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าอาหารยารักษาโรคค่าบริหารจัดการภายในวัดและค่าเผาศพ ซึ่งปัจจุบันก็ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลไทยนะครับอยู่ที่เดือนละ 100,000 บาทด้วยกันส่วนที่เหลือเป็นการรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาส่วนยาต้านไวรัสเอดส์นะครับแล้วก็อาสาสมัครนั้นได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศครับ และก็ยังมีข้อมูลจากอาสาที่เคยเข้าไปดูแลผู้ป่วยภายในวัดพระบาทน้ำพุด้วยเหมือนกันนะครับที่ได้ออกมาให้ข้อมูลหลังจากที่วัดตกเป็นข่าวครับโดยระบุเอาไว้ว่าช่วงที่เคยไปเป็นอาสาเนี่ยพยายามที่จะทำให้ผู้ป่วยนั้นเข้าถึงยารักษาและก็ยาต้านไวรัสเอดส์นะครับแต่ทางวัดเองปิดโอกาสในการเข้าถึงยาของผู้ป่วยมาโดยตลอดในประเด็นนี้จึงมีการตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาวัดอาจใช้ผู้ป่วยเป็นเครื่องมือในการเปิดรับบริจาคด้วยหรือไม่อันนี้เป็นการตั้งคำถามนะครับ ส่วนเว็บไซต์ลงทุนแมนนะครับมีการประเมินว่าในปี 2567 คนไทยนะครับบริจาคเงินให้วัดทั่วประเทศจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ 54,417 ล้านบาทต่อปีด้วยกัน ขณะที่กิจกรรมหลักๆในวัดนะครับก็คือการบริจาคเงินนั่นเองรายได้ไหลเข้าวัดยังสัมพันธ์ไปกับจำนวนวัดที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ ซึ่งช่องโหว่ที่สำคัญนี้แหละครับก็คือการเงินของวัดถูกรวมศูนย์อยู่ที่เจ้าอาวาสไม่ว่าจะเป็นการเซ็นเบิกถอนหรือว่ารับบริจาคเพียงคนเดียวขาดกลไกในการตรวจสอบที่โปร่งใสเงินจำนวนไม่น้อยจึงถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของเจ้าอาวาสนะครับจนกลายเป็นปัญหาสะสมขณะที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.เองก็มีข้อจำกัดในการกำกับวัดจำนวนมากด้วยเช่นกันนะครับ ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบนะครับโครงการที่มาของวัดพระบาทน้ำพุนะครับแต่ว่าที่บอกว่ามีหลายส่วนที่พยายามตั้งข้อสังเกตนะครับแล้วก็ทบทวนถึงการบริจาคให้กับวัดให้กับกองทุนต่างๆของคนไทยในช่วงที่ผ่านมาว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้มีการฉวยโอกาสในการเปิดบัญชีรับบริจาคนี้เพื่อการส่วนตัวด้วยหรือไม่นะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าแม้เรื่องของผู้ป่วย HIV นะครับแล้วก็ผู้ป่วยโรคเอดส์นั้นจะมีมาตั้งแต่พ.ศ. 2548 แล้วนะครับแต่ว่าแม้วิวัฒนาการจะดีขึ้นมากนะครับผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตได้ไม่ต้องเสียชีวิตเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตได้ก็คือเรื่องของการถูกตีตรานะครับแล้วก็การเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคนี้ที่ยังมีอยู่แน่นอนครับว่าสาเหตุนี้เป็นสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้วัดพระบาทน้ำพุเองที่ผ่านมาถูกตั้งคำถามด้วยเหมือนกันนะครับว่ามีการหยิบยกตัวอย่างนี้ขึ้นมาเป็นการระดมเงินบริจาคด้วยหรือไม่นะครับแพทย์แล้วก็ภาคประชาสังคมครับเขาก็เลยออกมาเรียกร้องให้สังคมนั้นเข้าใจนะครับว่าปัจจุบันนั้นเอดส์สามารถรักษาได้ฟรีมีประสิทธิภาพสูงและไม่ควรมีใครถูกทิ้งไว้ที่วัดอีกต่อไปครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีการแถลงข่าวโดยคณะอนุกรรมการพัฒนาระบบและกำกับติดตามการเข้าถึงบริการผู้ติดเชื้อ HIV ผู้ป่วยเอดส์นะครับซึ่งมีการสะท้อนปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการสื่อสารโรคเอดส์และการใช้ผู้ป่วยเป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ แพทย์หญิงจุรีรัตน์บวรวัฒนนุวงศ์นะครับนายกสมาคมเอดส์แห่งประเทศไทยบอกว่าไทยพบผู้ป่วยเอดส์ครั้งแรกตั้งแต่ปี 2527 ครับโดยช่วง 7-8 ปีแรกการระบาดสูงมากกระทั่งในปี 2544 มีคนไทยเสียชีวิตจากเอดส์ถึง 65,000 คนด้วยกันต่อนาทีนะฮะหรือว่าเฉลี่ยแล้วทุกๆ 8 นาทีนะครับ ก็จะมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับอย่างไรก็ตามตั้งแต่ปี 2548 ครับไทยมีโครงการยาต้านไวรัสแห่งชาติครอบคลุมผู้ป่วยระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับก็ทำให้ผู้ป่วยนั้นได้รับยาฟรียาที่พัฒนาขึ้นมาใหม่มีประสิทธิภาพสูงกินเพียงวันละ1เม็ดก็สามารถที่จะกด จนไม่พบในเลือดภายใน3เดือนและไม่แพร่เชื้อส่งต่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีครอบครัวและก็บุตรได้นะครับ ด้านนายแพทย์พงศธรชาติพิทักษ์ผู้อำนวยการกองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กรมควบคุมโรคบอกว่าไทยเคยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่พุ่งสูงสุดในปี 2535 ถึง 140,000 ถึง 150,000 คนด้วยกันนะครับแต่ว่าปัจจุบันลดลงครับเหลือปีละประมาณ 8,000 คนผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดราว 550,000 คนในจำนวนนี้นะครับกว่า 400,000 คนได้รับยาต้านไวรัสและสามารถกดเชื้อได้จนไม่แพร่ต่อขณะที่ประเด็นสำคัญครับที่ถูกหยิบยกขึ้นมาก็คือกรณีการเปิดรับบริจาคเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยเอดส์ในวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีซึ่งถูกตั้งคำถามจากหลายฝ่ายนะครับ เรื่องนี้นายแพทย์มนูลีเชวงศ์นะครับกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมโรคเอดส์แห่งประเทศไทยเล่าย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อ 21 ปีก่อนครับว่ามีพยาบาลนั้นพยายามที่จะนำยาต้านไวรัสไปช่วยผู้ป่วยที่วัดแต่กลับถูกไล่ออกขณะเดียวกันยาที่ถูกทำลายและอาสาสมัครที่ถูกกีดกันมองว่ามีเจตนานะครับที่ต้องการจะช่วยผู้ป่วยในภาวะระยะสุดท้ายเพื่อสร้างความสะเทือนใจและระดมเงินบริจาคครับ
อย่างที่วัดเนี่ยบอกว่าบริจาคเพื่อ ผู้ป่วยเอดส์ระยะสุดท้าย เด็กกำพร้าซึ่งพ่อแม่เสียชีวิตจากโรคเอดส์ซึ่งปัจจุบันมันเกือบไม่มีแล้วนะครับ อย่างผมเนี่ยดูแลคนไข้โรคเอดส์เนี่ยอย่างน้อยๆหลายพันคนนะครับ ไม่มีใครเลยระยะสุดท้าย ไม่มีคนไหนเลยที่ พ่อแม่เสียชีวิตแล้วลูกกำพร้าไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าคนไทยเนี่ยยังเข้าใจผิดนะครับ อันนี้เป็นอันที่ น่าเสียใจนะครับ อย่างเรื่องวัดเนี่ยนะครับ มันไปลงในหนังสือพิมพ์ใน Sunday Times ของอังกฤษนะครับเมื่อ 17 ปีที่แล้ว ไปลงในแบงกอกโพสต์เมื่อ 11 ปีที่แล้ว เรื่องว่า วัดนี้น่าจะหากินกับ ผู้ป่วยโรคเอดส์แต่ที่ผมมายุ่งก็เพราะว่าพยาบาลสวิสคนหนึ่งทำงานที่ วัดนี้เมื่อ ประมาณ 21 ปีที่แล้วทำงานอยู่ 10 กว่าเดือน แล้วก็พอ อาจารย์จุนี่แหละไปหายาต้านไวรัส ซึ่งยาต้านไวรัสตอนนั้นเป็นยาต้านไวรัสที่มีประสิทธิภาพ ผลข้างเคียงก็น้อย เอามาให้ผู้ป่วยโรคเอดส์ในวัดนะฮะปรากฏว่าคนไข้ก็ดีขึ้นเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่เป็นที่น่าพอใจ พยาบาลถูกไล่ออกนะครับ ถูกขู่ฆ่ายาต้านไวรัสถูกขโมยทิ้ง ทุกคนถูกไล่ออกหมดเลย เพื่อให้คนไข้กลับไปเป็นโรคเอดส์ระยะสุดท้ายนะครับ คือถ้ากินยามันไม่ใช่สุดท้ายแล้ว
ขณะที่นายนิมิตเทียนอุดมประธานคณะอนุกรรมการพัฒนาระบบและกำกับติดตามการเข้าถึงบริการผู้ติดเชื้อ HIV นะครับกล่าวย้ำว่าภาพของผู้ป่วยเอดส์ผอมแห้งน่าจะไม่ควรกลับมาอีกแล้วนะครับเพราะปัจจุบันทุกคนนั้นมีสิทธิ์รักษาฟรีและยาต้านนั้นมีประสิทธิภาพสูงจึงย้ำว่าอย่าตกเป็นเหยื่อของการเรี่ยไรเงินครับ
ลดอคติ ลดการรังเกียจ ลดการกีดกันกันได้นะครับ มาช่วยกันทำบุญตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปบริจาควัดพระบาทน้ำพุหรืออะไรที่มาเดินเรี่ยอะไรในแต่ละที่มาช่วยกันทำบุญตรงนี้ ถ้าเราอยู่บริษัทแล้วเราก็ไปเรี่ยอะไรกันในบริษัทเพื่อไปทำบุญ ความเห็นผมนะ ถ้าจะทำก็ได้แต่ว่าช่วยทำอีกอันหนึ่งก็คือ รับคนเข้าทำงานอย่ารังเกียจให้เข้าใจว่าเราทำงานด้วยกันได้ กลุ่มที่4ที่ผมอยากจะสื่อสารด้วย คือพี่ๆคุณหมอคุณพยาบาลที่อยู่ในระบบ
โดยในช่วงท้ายของการแถลงข่าวนะครับนายกสมาคมโรคเอดส์แห่งประเทศไทยก็ยังย้ำด้วยว่าปัจจุบันมีผู้ป่วยที่อยู่ในการดูแลของวัดพระบาทน้ำพุ 59 คนซึ่งทุกคนควรได้รับการรักษาเต็มที่และกลับบ้านได้ไม่ควรมีใครต้องเสียชีวิตเพราะเอดส์อีกต่อไปขอให้ครอบครัวหรือญาติอย่านำผู้ป่วยไปทิ้งตามวัดระบบบริการสาธารณสุขของไทยวันนี้รองรับได้ครบถ้วนแล้วนะครับพร้อมกับการเปิดรับบริจาคแบบเดิมๆนั้นก็ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปนะครับ